แม่รู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็เอกก็บอกว่า แม่อย่าเป็นอย่างนี้เอกกลัว
ผมก็พาแม่มาดู
เดามุมไม่ออกค่ะว่าสุดท้ายเขาจะจบมายังไงพอจบสุดท้ายปุ๊บอ๋อเข้าใจละฉากที่เวลาที่เขาจะเผาผีค่ะ
ฉากนั้นเนี่ยผมก็ชอบนะแต่ผมชอบคนละจุดผมชอบไอ้จุดที่แบบแม่มันน่าเกลียดมากครับตอนในฉากนั้นมันคือแบบอีไม่อยากเห็นเลยแต่ว่าน้องก็รักแม่ดูเหมือนรักแม่อะไรเงี้ยมันก็เป็นฉากหนึ่งที่ประทับใจอีกฉากหนึ่งที่ชอบก็คือฉากเงาในกระจกอะเห็นแล้วมันก็แบบ สยองเลยฮะขนลุกข้อคิดที่ได้สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสถาบันครอบครัวพ่อแม่ลูกก็ยังจะรักกันก็ยังจะอยู่ด้วยกันแปลกดีนะที่เรามาได้ความรู้สึกนี้จากหนังสยองขวัญอะไรเงี้ยครับแม่มีความสุขไหม
มีความตื่นเต้นมากกว่า
มีความตื่นเต้นมีความสุขเพราะฉะนั้นใครอยากให้คุณแม่มีความตื่นเต้นและความสุขนะครับก็พาคุณแม่มาดูหนังเรื่อง You're Not My Mother นะครับก็เข้าโรงวันที่ 11 สิงหาคมยังไงก็มาดูกันเยอะๆนะครับ
You Are Not My Mother มารดาจำแลง วันนี้ในโรงภาพยนตร์